ปั้นข้าวจีปิ้งไก่ แซ่บแซ่บเพิ่นว่า ใหญ่แล้วกำลังเรียกครบ เอื้อยโลเท่าใด
ร้อยหกสิบจ้า ราคาเดิม
ราคาเดิม คือเก่า ปลาปลาเราเต็มกะละมังหนึ่ง ปลาครับปลา ขนมโบราณขนมหยังเนาะเพิ่นเอื้อน ขนมห้างผึ่งห้างผึ่ง แม่นจังเนาะแม่เนาะ ห้างผึ่ง
เอาอยู่ เอาไปกินสม
มากันเนี่ยบ่เห็นดนล่ะ มักเฟื่อง ต้นมันบ่มีเขาเจ้าตัดถิ่มมันล่ะ
ตัวไหนมันสุกแม่ไปกินจังไปแก่
ยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ยังบ่เช้าสบายดีครับผมป้าแต้มสไตล์ไทยบ้าน ตื่นสายบายเชื้อชาคือมาเช้ากว่าผมมื้อนี้ คือมาเช้ากว่า <laughs> คือว่าตื่นสาย <laughs> แล้วล่ะพากันรอดล่ะ บ่ อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮา บักทั่วกำลังออกผักกะแยงกำลังดอก <laughs> จังน้อยก็สิออกดอก ปลาไห่ปลาหน้า ปิ้งกินกับตำบักทั่ว มันเป็นแนวคู่กันเด้พี่น้อง ปลาหน้า ปิ้งปลาดุกหน้ากินกับตำบักทั่วนี่ปื๊ดมันเข้ากันบักอย่างคักโลด สุดยอดโลด พอเรากำลังเลี้ยงไข่เป็ดอยู่ข้างหลัง เป็ดเจ้าของลูกเก็บแต่เช้าแต่เสียพุ่นล่ะมาขายตลาด คันเป็นมื้อนัดที่เพิ่นก็สิเตรียมของไว้ตั้งแต่มื้อวานบ่ซั่นก็ยามมื้อเช้านะคันเป็นพวกผักพวกหยังก็ลูกเก็บแต่ดึกครับมันจั่งสิสดสิใหม่ ตลาดบ้านเฮานี่คือมนต์เสน่ห์ของตลาดยามเช้า
มาจะดึก
เฮ็ดครับเฮ็ด พอสิมาแต่เช้ากว่านี้เห็นบ่เห็นทางเขาแม่
โอ้ยจะมาหมอกแห้ง
จังว่ามันเป็นแต่จังไหนมื้อนี้เป็นแต่แดดบ่
เออจับ
คันคันหมอกปานนี้ผมว่าบ่อยู่แล้วมื้อนี้
บ่เห็นถีบเนาะมืดตีบเลย
คักแท้ๆ ผู้ใดอยากกินแมงจีโปมยาวนี่มันหายากก็มากินแมงสะดิ่งมีบ่เคยจีโปมยาวนี่มีเด้เนาะแม่เนาะ น่าสิมี
คือบ่เห็นอาทิตย์นี้บ่ทันเห็น
จังว่าผมรอตลาดคือบ่เห็นจีโปม
มีแต่อยู่ร้านดอกจาน
ปลาของปลาของ น้ำของหรือว่าน้ำโขงนั่นล่ะ แม่นอยู่บ่ล่ะแม่คือน้ำบ้านเฮาบ่ปลาอันนี้บ่นี่ บ้านเฮาปลากดโอ้ ปลาธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ ปลาดบักหอยเดือเรา สดใหม่กว่านี้บ่มีแล้วล่ะผมปล่อยไตไปเลยตามธรรมชาติ หอยเดียหอยเดีย
โอ้ยมาอุกอ่างน้ำอยู่เอาโทรศัพท์ไปถิ่มใส่
ห่วย <laughs> สร้างว่าใช่ไหม <laughs> ลูกก็โทรศัพท์ไปถิ่มแล้ววะ จักหน่อยก็สิจี้หนังเลยสิเข้ายามหนาวล่ะเนาะแม่เนาะ มัดเท่าใดล่ะอีแม่ขาย
ฝนนี่บ่ปานใดดอก
แปดสิบหรือร้อย
แปดสิบ
แปดสิบบาทหนังเข้ม บ้านเฮา หมกปลาหมกซิว เอี้ยนก็มีเด้อพี่น้อง เป็นตลาดแบบว่าวิถีชาวบ้านบ้านๆอลีอารอนี่แหละพ่อค้าแม่ค้ากันอยู่บ้านนี่แหละ บ้านใกล้ๆกันเอามาขาย อาหารตามฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวยังมีอยู่บ่มันนกมันเทียน มีคือเก่า แต่ว่ามันก็สิขุดยาก
เจ้ามาเท่าใดนาง
ขุดยากแหน่จักหน่อย สิบบาท คือพอซื้อเด้ สิบบาท
บาท พอดีเห็ดพอดีปน
ไก่นาจ้าไก่นาโอ้ยเสียงก็บ่มี
ใกล้บ้านมาใหม่ๆค่ะ
ไก่บ้านเลี้ยงอยู่นา
ปลาสัตว์ตัวปลาไก่บ้าน
<laughs> ปลาดุกเราเราใส่แนวหายใจให้มันนำ การมาหุ้งบ่แม่
เฮ็ดสลัดคือหยังนี่ก็
<laughs> เฮ็ดสลัดคือหยังแล้ววะ
บ่ได้ใส่แนวแป๊บได้การบักฮุง
นี่มาซื้อไก่นั่นหรอเบิดแล้วบ่บีไก่
มีไก่มันบ่ได้แกะออกแล้วหั่นแล้วก็มา
แกะออกแล้วก็มา
เออแกะกาบแกะเครื่องมันแล้วแล้ว
แล้วว่าแนวแซ่บก็คือบีมัน
เลือกเอาเลือกเอา
ใส่ท่อหายใจให้นำ
รถให้ตัวละซาวเลือกเอาโลด
ลดให้ตัวละซาวหัวก็สิขายถูกแค่ตัวละซาวบาท
ขายถูกตัวเนาะ
<laughs> ตัวละซาวแล้ววะ เอาหยอกแม่ค้าสิเลยพี่น้อง ลดได้ตัวละซาวบาท กบเปื่อยแล้ว เดี๋ยวพาเราเบิ่งบรรยากาศตลาดเช้าบ้านเฮาครับน่าเจริญ ตำบลขามป้อมอำเภอเขมราฐอุบลราชธานีครับ เดือนตุลาคมปลายฝนต้นหนาว เบิ่งกบเบิ่งเขียดเบิ่งปูเบิ่งปลา เบิ่งหน่อไม้ กบเราหุ่นเราปล่อยมันโคมกันเล่นอยู่นี่ ถุงเท่าไรบุญไปขาบ่อยู่ หน่อไม้ครับหน่อไม้มีสุยาม เจ้าของฟาร์มมาเองมักแบบเผาแบบบ่เผา
ไปมืออื่นเอาบ่เอาเงินพอดี
อวยมาทางนี้น้ำยานางบักนาว กบหน้าลงตุ่มลงตรง อิหยังก่อนนี่ ข้าวต้มหมู บักฮุงสุกโอ้สิแลกเงินนำไผเนาะเพิ่นสิบ่ให้ <laughs> อยากซื้ออยากซื้อเกรงใจแม่ค้า อันมีแต่แบงค์ใหญ่ อยากได้บักฮุงเด้ ให้ไปรอแตกเงินก่อน เฮ็ดเป็นพูดเฮ็ดเป็นพูดครับปลาเด้อพี่น้อง ปลาจีนปลา สลิด
เออ
ปลาอีหยังปลากระเตียบหรือปลาหยังบ่บ่เด้อ กองเท่าใดครับท่านแม่
เฮ็ดกองละห้าสิบบาท
ห้าสิบบ่นี่
แม่น
หวยคือเป็นแต่ซื้อแท้เนาะบัดนี้
ซื้อเถอะแม่
ห้าสิบบาท
กองละห้าสิบ
ปิ้งกับตำบักทั่วเนาะพ่อ
ฝ้าวขายฝ้าวเมื่อเบิ่งแข่งเรือตัวเฮ็ดจังได
ห่วยโอ้แข่งเรือเขมราฐเนาะมื้อนี้เนาะ
แข่งเรือบ้านเฮาแม่น
แข่งเรือวันที่สองครับเขมราฐไปเบิ่งหมอลำซิ่ง แต่ว่าปีนี้บ่อยู่บ่นั่งน้ำมันขึ้นสูงหลาย
แม่นอยู่
น้ำขึ้นสูงปีนี้ ป่าเหรอปลายังแบบเป็นปลาน้ำโขงบ่
แม่นค่ะ
เออใหม่ๆสดๆกองละห้าสิบ พอซื้อคัก เอ้ย ปิ้งก็มีเด้อปิ้งกบปิ้งกบ ปิ้งกบกับตำบักถั่ว อ๋อมีแต่แนวแซ่บ อาหารบ้านเฮา ให้รอแตกเงินก่อน ใกล้สิออกพรรษาครับ คึกคักขนาด
แล้วบ่มีถุงใส่เอามาให้คน
ปาดข้าวเมาแซ่บ แซ่บอยู่บ่แม่ ต้องถามผู้ซื้อถามผู้ขาย
ถามถามผู้ขายบ่
ถามผู้ขายผู้ขายก็ว่าแซ่บ
แซ่บอ่อนอ่อน บ่เห็นคอนเทนต์โดนแล้วเอา
เอิ้ดจิโธ่
เจ้าก็บ่ซิมให้แหน่จังสิจักว่าแซ่บบ่แซ่บ
แตกเงินได้อยู่บ่
ฮะ
แบ่งพัน
บ่ได้ครับเฮาก็นั่งลง
ตันที่ล่ะ
อมปลาดุกนา
ขายจักบาท
ยี่สิบบาทจ้ะ
ตักให้แหน่จักซาวแม่
ข้าวเนาะค่ะเนาะ
คือหอมเป็นตาแซ่บ
ค่ะถ้าจะเฮ็ดใหม่ๆ
เปิดขึ้นแล้วหอมห่วยๆบัดนี้
จ้า
อาหารการกินบ้านเฮา
หน้ากับขัวใหม่ๆ
หอมพะโล้ย่างกายก็บ่ได้บาด
เอาซุปบักหมี่แม่นบ่คะ
เอาปลาดุกครับเอาอ่อม
เนาะค่ะเนาะ
อยากกินอ่อมครับ
บักบวบกับบักบวบหอมๆบักบวบสวนเจ้าของ
บุ้ย เอาก็เมื่อ มาหาเมียยามหนาวมันบ่ทันหนาว จอบมาแต่ยามหนาวเด้ออ้ายข้อยเนาะ
จักขวมเนาะ
เอาปิ้งไก่สองปิ้งอะ ปั้นข้าวจี่ปิ้งไก่แซ่บแซ่บเพิ่นว่าผู้อยู่เฮือนนั่นเด็กน้อยอะนะ
หน่อยมาก
จักบาท
ยี่สิบค่ะ
ใจมันแซ่บคักแซ่บแน่ไปยามใดก็อย่าไกล <laughs> ต้องติดมือมาได้ก็สถามโหลดคันว่ามานี่แซ่บเพิ่นว่า
โดยมากได้กลับเมื่อเนี่ยมาซื้อไหมเราว่าใหญ่เนาะ
ปลายฝนต้นหนาวจักสิหนาวคือสิฝนก็บ่ฮู้บ่ทันได้ออกพรรษาอยู่เนาะแม่เนาะมันเป็นแต่ฝนที่เป็นแต่หนาวครับแม่
ออกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
เป็นแต่ฝนที่เป็นแต่หนาว
เป็นตาหนาว
<laughs> เป็นแต่หนาวบ่ซ่าเบิ่งหมอกวันนี้คือเป็นแต่ฮ้อนคักเนี่ยแท้
อืม
ให้ห่วมแน่
ย่างหาเขา
อาติโทขอบคุณครับมันหมานเด้อ
จ้า
มารอเบิ่งกล้วยมารอเบิ่งอาหารบ้านเฮาช่วงนี้มีแต่แนวเป็นตะเบิงเป็นแต่อ่อนสอนครับกล้วยวีละยี่สิบบาทว่าซั่นวีละยี่สิบเด้โพดโพ
ขนาดบดกับอันนั้นบ่หุงกันยัง
ยี่สิบบาทใหญ่แล้ววะ
ว่าข่อยความสิงามฝน
งามๆกล้วยบ้านเฮาเด้เนาะ
การกองกุด โอ้ยเขาในก่อน การกองกุดเจ้าบ่
ผักบุ้งงามๆมัดละสิบมัดละห้า
ผักบัวความสิงามถือฝนฝนตกก็แต่ ไปแน่ต่างบ้านหามเอ้ยฝนตกแพ้ไปอีกเลยนี่
วีนึงก็ห่อบ่เบิดดอกแม่
เมียอะไรอูปลามุกปลามาขายลงลีลงตอนครับผู้ใดคือได้ที่โปมเนี่ย
ที่โปมบ้านเฮา
ที่โปมบ้านเฮาบ่เนี่ยเท่าไหร่ละแม่หัน
สิบบาท
ถุงละหกสิบบาท
ร้อยละเศร้า
จีโปมขุดบ้านเฮาเนี่ยบ่แม่นจีโปมฝั่งโขงเด้นี่ตลาดบ้านนาเจริญครับเสาร์วันเสาร์เช้าวันเสาร์หอยปังหอยเชอรี่นั่นนี่คือว่าปังหลี่ <laughs> หอยปังวะครับ
ปังลี่ทั้งปังทั้งลี่
ปัง <laughs> ปังหลี่มั้งวะแต่เป็นไผพาเอิ้นปังหลี่เป็นจังได๋มันผสมกันบ่แม่ <laughs>
เก่ง
คือมีบักเข่ง
ยามนี่มีเบิดแล้ว
บ่
มีตัวเดียวมัน
อันเท่าใด
อันละสิบบาทบอกใหญ่
แม่เอาเอาแบบได้สุกคือสุกคือบ่ดิบตัวได้แซ่บเนาะ
ตัวดิบนี่เขาเจ้าสิมาคือตำบัว
กันได้ ตำ
คันเฮาเอาไปดิบไปไว้เนี่ยมันสิสุกบ่
บ่สุกแล้ว บ่สุกแล้วมันบ่ทันแก่
บ่ เอาสุกกันแม่ผมเลยว่าเอาตัวนี้ไปเทื่อกินบ่ทันมันก็สิ
แม่น
มันก็สิสุก
หามื้อจังกินก็บ่เป็นหยัง
แม่นบ่หมากเข่งโอ้ยสร้างมีแท้เด้ยามนี่บ่ฮือหมากเข่งยามหนาวนี่บ่เบิดยามแล้ว กล้วยครับกล้วยหลายหลายกำลังออกหอดยามเพิ่นสุกกล้วยบ้านเฮาซ้ำเดี๋ยวนี้ วิละซ่าวิละเศร้าหา
ว่าได้ยัง
บรรยากาศบ้านๆ แม่แล้วเฮาก็มาเฮาก็ได้กระตาเป่า มาหม้องนี้ยามใดผมก็ลืม แต่กี้มันเป็นทุ่งนาเป็นป่าเป็นหยังไงนะตอนนี้ก็ เพิ่นดุดออกมันก็เลยแปลกตาจักหน่อยหนึ่ง ผักกำลังหลาย
ยังหันได้จักบาทได้ร้อยหนึง ได้จ้าดิ
เบื้อง เบื้องหลังคนดัง เบื้องหลังคนดังคนมาเลาะ ย่างน้ำกลนกันบาด <laughs> ถ่ายเบื้องหลังคนดังจังหน่อยก่อน ตั้งไฟหนึ่งเขาก็เป็นบาดนี่ ได้แล้วบ่เนื้อปลานี่เอาหุ่นกันบ่เฮานี่เนื้อ
โอ้บ่กินเนื้อ
<laughs> บ่กูบ่กินเนื้อบ่
กินแต่ซีน
โอ้ยเนาะ คนหลังคนหลัง น้องหมอกน้องใหม่มีเด้อครับทางพี่ก็ได้ยายเรามาขายหมากกล้วย ขายบักม่วงแผ่นส้มปลาน้อยส้มปลาน้อย อันเท่าใดอันละสิบ
สิบบาท
บ่เอาส้มปลาน้อยได้เสียผักกันนะ
เอาเอาผักไง
ผักนี่แม่
เอามัดหนึ่ง
เอามัดหนึ่งมัดเท่าใด
สิบบาท
มัดละสิบเหมือนมีแต่แนวละสิบตัวดิ บ้านเฮา
ตัวนี้จะเศร้า
พอได้หาได้สิบนี่แหละเนาะท่าแม่เนาะ ซื้อสายยายก่อน
เอาส้มปลาหน่อยในที่ละกัน
ส้มปลาน้อยลูกกินบ่ได้ท้องบ่ทันดี ยังเป็นกระเพาะอยู่ ไปไสก็บ่ได้ สองสามมื้อนี่แม่ตอนนี้ยังบ่ได้ทอนเนี่ยครับ เต็มมื้อแล้วในทั่วตลาดอยู่
หาเงินพร้อมเนาะ
ครับ พอได้อยู่ได้กิน มื้อนี้บักส้มโอหน่วยละสิบบาท สิบบาทขึ้นงอดแนวเดียวนี่แหละบัดสิถือนี่แหละถือกหลาย แซ่บเพิ่นบ่แซ่บพ่อค้า แซ่บอย่าถามพ่อค้านะ <laughs> คักแน่ หาของกินหาของฝากยามมื้อเช้า ขายโดนัทนำตัวนี้ ซื้อซอยแล้วกัน ตลาดนี้มีทุกเสาร์วันเสาร์ครับเช้าวันเสาร์แต่ว่ามาแต่เสาร์แต่เสียจังหน่อยหนึ่งครับมาสวยๆเนี่ยนี่ มาเก็บของซอยเพิ่นโหลด ตลาดบ้านเฮาคือเสาร์คือเสาร์อีหลีโดยเฉพาะยามหนาวๆเอาซาบาทครับหยิบมาโหลด
เอาลูกชิ้นไหมคะ
เอามาเลย
อ้ายกินเองบ่
บ่ <laughs> แม่นลูกสาว
ได้เลย
หยิบมาโหลด
เอาสีชมพูเนาะ
อะไรก็ได้
กับอันนี้เด็กน้อยมัก
ซื้อมาฝาก
ถุงกระดาษเหมือนใจอันนี้สิเริ่ม
ข่าวบ่เป็นหยัง พอได้เรียนครับ
มื้อนี้มานี่บ่บัดนี้
มื้อนี้มาเลาะนี่สิเข้างานแข่งเรือ
โอ้ไปงานแข่งเรือต่อบ่คะ
แม่นไปหาเลาะงานแข่งเรือก่อน
เบิ่งผู้สาวบ่
<laughs> พอได้เลาะพอได้ม่วน แม่แล้วคือบ่ได้มามื้อนี้เราไปไส
อันวันเสาร์เราบ่ได้มาค่ะให้เราเซาเมื่อยคนบ่ปานใด
บ่ โอ้
ค่ะ
ใช้มือให้แน่
คนลาวสิ ถามบ่หลายขอบคุณค่ะ
ครับ เราขายปลาส้มขายโดนัท
ปลาส้มโดนัทครับ
ปลาส้มแซ่บปลาส้มแซ่บ กัดใส่บักพริกจักบาทปื๊ดทีโถ มันยังอยู่เศร้าบาท
อ่ามาซื้อนี่
เอาเงินให้ซะก่อน <laughs>
ลูกเขาล่ะถ้าว่าเอาแบบไหนแบบ
เอามาโหลดเพิ่นกินแนวใดเพิ่นกินแนวนี้บ่
บ่จักแล้ว
เอาจังซี่ก็ได้ครับ
เออได้อย่างเดียว
ผู้บ่าวมาขาย ผู้บ่าวคนรอ อาหารการกินบ่ได้อึดครับช่วงนี้ก็สิบังข้าวหลามพุ่นอุ้ยมีแต่แนวอยากซื้อ มาผู้เดียวมื้อนี้ บังไฟบังไฟพ่อใหญ่จูดโซ่เนี่ยนะนี่
อ่ะเอาที่แล้ว
<laughs> เอาที่สิจูดโซ่ให้เบิ่งเลย จับจูดได้บ่เนี่ย
จับจูด
จับจูดเลย
จับจูดดีกว่าตัวนี้ตัวนี้จับแล้วโยนถิ่ม
คันบ่โยนเป็นจังไดตัวนี้คันบ่โยนเป็นแนวใด
ถ้าบ่โยนแตกใส่มือเลย
แตกซิ <laughs> เอ้ย
เออจูดแล้วจูดติดๆโยน
ตะกี้ม่วนอยู่ดอกแต่ข้าวยังหน่อยหั่นมันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันบ่ม่วนมันสิเป็นรำคาญไปบัดนี้
ตลาดแรกมันหัวหน้าเขาจูดรถกันเลย
อ๋อมื้อนี้แม่ข่อยเฮ็ดลาบไก่มาขาย ลาบไก่ซอยไก่ แนวแซ่บบ้านเฮา ทุกอย่างสิบบาท <laughs> เคียงเนื้อเคียงหมูได้ข่าวว่าเฮ็ดออกคือบ่เห็นเฮ็ดเนาะมื้อนี้เขาเจ้าบ่ทันได้ได้มาขายบ่คือจังใดครับ พุ่นน่ะเด็กน้อยบ่กินดอกขนมยามนี่เล่นอันนี้นี่ ในมือมัน <laughs> บั้งไฟครับ บั้งฟืนบั้งไฟ ยายแม่มคือบ่ได้เฮ็ดปวก
มีอยู่อยู่ในร่างหุ่นอยู่เฮือน
ได้อีหลีบ่ บอกว่ามันเขาเจ้าเว้าเล่นว่าเฮ็ดปวกออก ออกอีหลี
เฮ็ดออกอีกเด้อเนาะ ดอกบัวจะ
แต่ว่าผมมาจอบเบิ่งน้ำเหล่าว่าเฮ็ดปวกแล้วสิได้มาโหลดดอก ข้างในก็จะเป็นเคียงเนื้อเคียงหมูครับ ตลาดบ้านนาเจริญ จังได๋สิได้ไปถือบักส้มโอเนาะพี่น้องบาด
เนี่ยก็เว้นไปเฮ็ดงาน
เอาให้ในจักสาวกุ้งน้ำโขง
เว้นไปเฮ็ดงานเด้
โอ้ยังมาสาวไปยามกุ้ง
แม่นมาขายกุ้งนี่นะขายกุ้งแล้วก็ไปเฮ็ดงานโมงเขางาน
<laughs> นี่มันจะดูเนาะ
โอ้ยก็เจ้ายังเลาะมาเรื่อยๆน้องบ่ได้อยู่จักเทื่อ
หาเงินผู้เดียวใส่หลายคนอยู่นะ
จะหาผู้เดียวใส่หลายคนคือกัน
อืม ยังเลยอยู่อยู่ซื่อๆบ่ได้แต่เนี่ยมาต่ำยามนี้บ่ทันมีบักกอกอันนี้เนาะบักกอกใส่ไอ้ตำกุ้งตำหยัง
แม่นกำลัง กำลังกัน
บ่แม่นยามมันบ่
แม่นมันทันได้สุกที่ยาม
จะสิเป็นยามเกี่ยวข้าวพุ่นติโอ้กุ้งน้ำโขงครับจักมาหยังแหน่บาดนี้พี่น้องเอ้ยอันเนี้ยว่าสอนบักส้มโอหน่วยละสิบบาทวันนี้ซิมซำดอกผู้ใดก็หิวผู้ละหน่วยเมาเป็นเมาเมียเราเต็มอัญญะเอาเมื่อใดบ่เนาะ
ยามเกี่ยวข้าว แม่น
<laughs> เอียนบ่ครับนี่เอียนหรือว่าปลาไหลปลารุกมีไงคือได้ข้าวเหมามาขาย
เออเขาเมาร้าน
โอ้ว่ามันเจ้าเฮ็ด
บ่
คือมีเวลา
บ่มีเวลาดอกเมื่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกเฒ่าละ
ปาติโท
จ้าเอาไว้มากันเสือมาเอาสั่งไว้
หน่วยละสิบบาท
สามหน่วยเนาะจ้ะ
แม่ค้าหน่วยสิบกับหน่วยเศร้าอันไหนหวานกว่ากัน
หวานคือการอ้ายบ่แม่นพึ่งเดือนห้าพุ่น
ปาดคือว่าโพด
สองหน่วยแม่นบ่จ้า
ที่แรกว่าสิเอาสามหน่วยมันก็สิหนักเกินเอา
สามสิบบาทจ้า
มันต้องเอาติดหน่วยแหละตอนนี้ค่ะเพราะว่ามันหวานแล้ว
เอาสองหน่วยเด้อหน่วยละ
เอาสองหน่วยหน่อย
เอาเศร้าบาทครับ
เปลี่ยนใจแล้วฮะไปตอนนั้นว่าเอาสาม
จ้า
มันหนักก็ได้ลบมาบ่นี่ไปเรียกเงินทั่วตลาดมันนี่ล่ะ
ไปอีพ่อจังลูกคะ
สามสามสิบบาทก็พอ
คันมารอตลาดบ้านเฮาอย่าแบ่งพันมาเด้อแลกมาก่อน
สามสิบทอนเจ็ดสิบ
ปื๊ดขายดีขนาด
อ่าสองหน่วยแม่นบ่
ครับ
เพิ่นเอาสองหน่วยเอาลูกมาเพิ่นแล้ว
เอาแบบน้ำเพิงเดือนหาเด้อ
เพิ่นมาจองแม่เลยได้ตอนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาสามแต่ตอนนี้เพิ่นลด
เราบ่ขายให้แต่เช้าพุ่น
เพิ่นเอาไปใหญ่มาให้แม่แม่แล้วเพิ่นเอาขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ครับพอได้เลาะพอได้หาแนวกินครับขนมโบราณข้าวต้มมัดข้าวต้มพัดเคยกินบ่พี่น้องปกติสิได้กินแต่ยามเฮ็ดการเฮ็ดงานใส่บาตรใส่หยังสินะอันนี้มันเฮ็ดมาขายยามเช้าขนมห้างผึ้งโอ้ยมาผู้เดียวนี่ลืมข้าวแล้วพี่น้อง
ครับบ้านน่ะใหญ่
อะไรคะชุดละสิบบาทจ้า
เลือกเอาเลยค่ะ เลือกเอาเลย
เขียวๆนี่เพิ่นเอิ้นเฒ่า
แมนค่ะ นี่นี่เอาถุงตัวนี้เอาถุงตัวนี้
แต่ว่า เฒ่านี่ก็สิ มันสิออก ยามใดบ่พี่น้องยามวันพระยามบ่พระจังซี่นะเพิ่นก็สิรู้เวลายามออกยามบ่ออก ยายมาขายหมากขายแก่นคูน วิถียามเช้าครับชนบทอีสานบ้านเฮา มารอบนี้คนหลายทางนอก บ่ได้ล่ะผมสิได้เอา ของไปไว้ซะก่อนสิมาซื้อแนวกิน
มันราคา
ปาดผักกันแยงเราเขาก็มากองจุนพูน จุนพูนจีนพีน หมากสีดาบ้าน ซื้อง่ายขายคล่องมีฮอดแหนบัดนี้ไผได้แหนมาขายเนาะนี่ เท่าพ่อบ่พ่อ เราไปให้เป็ดเรากินนำเด้นี่ ไข่เป็ดห้าสิบบาท ไข่เป็ดสดๆจากฟาร์มครับมารอบนี้ ลูกค้าหลายแล้ว
เออมาผมซื้อพวกมันหาสิบ